ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็พาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ ฟาร์มกุ้งก้ามทองนะครับ ก็ทำการสูบน้ำนะครับ สูบน้ำจากคลองนะครับ ทำการเตรียมบ่อเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับ นี่ก็บ่อขนาด2งานนะครับ เป็นบ่อขนาด2งาน ถ้าเราเติมน้ำเสร็จความลึกก็น่าจะอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ น้ำลึกประมาณเมตรหนึ่ง นี่ก็ทำการเติมน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้น้ำนะครับจากลำคลองนะครับธรรมชาตินะครับ ซึ่งติดอยู่กับหน้าฟาร์มนะครับ ก็ทำการเข้าน้ำครับ เข้าน้ำ ประมาณวันหนึ่งนะครับ ก็จะเต็มนะครับ นี่ก็จะทำการหว่านปูนนะครับหว่านปูนหว่านแร่ธาตุนะครับ ก็เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำจากลำคลองนะครับ ลำคลองธรรมชาตินะครับตอนนี้เราเป็นบ่อขุนนะครับ บ่อขุนกุ้งก้ามกรามนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศในฟาร์มนะครับ ส่วนบ่อนี้เป็นบ่อเลี้ยงนะครับบ่อขุนนะครับที่เราเลี้ยงไปแล้วนะครับ นะครับบ่อที่เรากำลังเติมน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำการเติมน้ำนะครับเดี๋ยวเติมน้ำไปสักพักหนึ่งก็จะทำการหว่านปูนนะครับ หว่านปูนหว่านแร่ธาตุนะครับ ก็พาทุกท่านนะครับ รับชมนะครับบรรยากาศฟาร์มกุ้งก้ามทองนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับก็ หลายเดือนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นบ่อนะครับที่ทำการปรับปรุงนะครับ นี่ก็เป็นบ่อเลี้ยงนะครับเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะเลี้ยงกุ้งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ บ่อนี้ก็ทำการนะครับ ปรับความลึกลงไปอีกนะครับ ถ้าเราเติมน้ำเข้าไปนะครับ ความลึกก็จะอยู่ประมาณ 80 ถึง 1 เมตรนะครับ 80 เซนถึง 1 เมตรนะครับ ก็ บรรยากาศนะครับ ที่ฟาร์มกุ้งก้ามทองนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับ